ของใช้ชนิดใดในครัวที่มักมีหลายขนาด ส้อมเนี่ยต้องการ11คะแนนขึ้นไปเท่านั้นนะฮะโบนัสแตกรับเงินรางวัล 100,000 บาทรวมเงินรางวัลสะสมได้กลับไปบ้านไป 140,000 บาททันทีนะผมว่ามาช่วยกันลุ้นดีกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในการทำโบนัสของพวกคุณแล้วนะฮะมาดูซิว่าคุณจะได้เงินกลับบ้านไปเท่าไหร่ถ้าส้อมมี11คะแนนขึ้นไปนะฮะเงินรางวัลที่คุณจะรับกลับบ้านคือมูลค่า 140,000 บาท แต่ถ้าส้อมมีคะแนนน้อยกว่า11คะแนนเงินรางวัลที่คุณกลับบ้านคือ 50,000 บาทเท่านั้นเองนะ พวกเขาทำให้โบนัสแตกหรือไม่แตกครับ ต้องการ11คะแนนขึ้นไปนะฮะเพื่อทำให้โบนัสในข้อนี้แตกนะ และผลสำรวจบอกว่า โอ้ยละสองอันดับแรกคือหม้อกับมีดนะ
เห็นไหมมีด
ขาดไปเพียง11คะแนนเท่านั้นและพวกเขาทำโบนัสไม่แตกละ